แม่จ้าแม่แม่โอ้ โอ้แม่ แม่แม่แม่จ้า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวง แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวง คงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้าง มามีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทาง เป็นแบบอย่างกันมา น่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเซียว กินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้ง 9 เดือน ทั้งสายเปลสายใจ เหมือนสายเลือด แม่ยอมเชือดให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือน หยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือน แม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารี มาเติบโตโทลูก มาลืมแม่ บางคนแย่ตีด่า หน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดี ก็ยังมีชื่อว่าแม่แน่นิรันดร์ เมื่อจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิต จะได้คิดเมื่อมีลูก ปลูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเกวียน เวียนหมุนไป พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศรัย ขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้พลีสังเวย ลูกขอบวชแทนพระคุณคุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่พลันกตัญญู
กับคนจราจรไม่ขออ้อนวอนร้องนอนทางที่ เป็นเอ้ยได้ผมกินต้องน้ำแดงนิดเพราะถูกกินถึงตาย เหมือน แม่ยิ้มระเรื่อคงลงคอ คุณพ่อผมแย่ นั่งกอดเอาคอยสาวกลับมา วันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันต้องการเดือนห้า เมษา หัวใจพี่ยังหัวคอยยันลวง ประพา ไอ้ลงมานะ คอย
จริงนะฉันชอบอิสระเสรี สักวันจะต้องมีฉันพอดีฉันมี
เดี๋ยวจัดให้สักหน่อย
ฉันได้กล้าโชว์มีของดีฉันได้กล้าโชว์
ได้เจอสาวสาวเสื้อแดง ใจไม่ไหว
เดี๋ยวขยับหน่อยขยับหน่อย
รักษาเขา
นาคา ดันดา ตะโจ นี้เรียกว่าอนุโลมคือว่าไปตามลำดับและถอยลำดับเป็นปฏิโลมว่าตะโจ ดันตา นาคา โลมาเกสา จงศึกษาให้รู้เนื้อความเกสาก็คือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นอยู่ที่ขนศีรษะเบื้องหน้าตีนหน้าผากเบื้องและขอบรรพชาอุปสมบทต่อไปบัดนี้จะมอบผ้ากาสายะเพื่อสำเร็จส่วนเบื้องต้นแห่งการบรรพชาตามพระพุทธานุญาตสืบต่อไป จงถือผ้ากาสายะเหล่านี้ออกไปเอาสบงที่ย้อมเกิดจากชายทั้งสองให้เสมอกันม้วนซ้ายเข้ามาเข้ามาม้วนถือข้างล่างตกลงเขาให้ที่แห้งเราได้เปิดผ้าแล้วเอาจีวรที่ย้อมเกิดจากชายทั้งสองให้เสมอกันม้วนซ้ายตกผืนเดียวกันม้วนถือปลาสายเปิดฝาผ้านั้นมาไหว้พระทั้งหลายเพื่อขอสรณคมพระสงฆ์
พุทธกาโล ยังชาตังตังสังกัมมเจปุสันเตสันตังอธิติวัตบังอาสันตังอธิติวัตบังมาโคเวทาติมาโคมังสุอาโหติเอวันตังมุทัสสันติ กันติเต เอวันตัง สันติเต เทวรูปา อาภา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Evaṃ vadehi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī. Adinnādānā veramaṇī. Abrahmacariyā veramaṇī. Musāvādā veramaṇī. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī. Vikālabhojanā veramaṇī. Naccagītavāditavisūkadassanā veramaṇī. Mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī. Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī. Jātarūparajatapaṭiggahaṇā veramaṇī. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi.
โอปาติกัง ปฏิรูปัง ปาสาลิเกนะสัมปเท บัดนี้พระสงฆ์ได้ทำการอุปสมบทและการสวดประกาศซึ่งกันและกันด้วยตัวเธอจะเป็นอุปสัมมาภิกษุในพระพุทธศาสนาและในกรรมวาจาที่สวดประกาศนั้นจะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วยออกชื่ออุปัชฌายะด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านถามว่าทีนาโมชื่อเธอชื่ออะไรมาโกตอบว่าอาหังภันเต อหังภันเตธีระธัมโมนามะข้าพเจ้าชื่อว่าธีระธัมมะเมื่อท่านถามถึงอุปัชฌายะว่าโกนามะเตอุปัชฌายโยอุปัชฌายะเธอชื่ออะไรท่านถามตอบว่าอุปัชฌายโยเมภันเตสมะสุมิโตนามะอุปัชฌายะของข้าพเจ้าชื่อว่าสุมิตาเมื่อท่านจะบอกบาตรจีวรซึ่งเป็นสมณบริขารซึ่งสวมสอดอยู่ในกายพระสิงห์
อายันเตปโต อายังสังฆาติ อายังอุตราสังโฆ อายังอันตราวาสโก พุทธกาโล ยังชาตังตังสังกัมมเจปุสันเตสันตังอธิเทวัตบังอาสันตังอธิเทวัตบังมาโคเวทาติมาโคมังสุอาโหติเอวันตังมุทัสสันติ สันติเต เอวันตัง
สันติ
สันติเต เทวรูปา
วัน
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยเกียร์ได้เลย
หมดเลยเนี่ย หมดเลย
ต่อจากนี้ไปตั้งใจกรวดน้ำวันนี้การอุปสมบทพระธีระกมลภิกขุได้สำเร็จเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มาร่วมในงานอุปสมบทตั้งใจกรวดน้ำไปพร้อมเพรียงกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ กิโต เวรันโน พุทธัสสะเม อาโลโกสุขิโตโหติสหสัพเพยะปิติโส อัตตาโนสุขิโตเวรุโนพุทธัสสะ
ไม่ได้ซื้อกันเลยเก็บสั่ง
เอาต่อไปเลยครับ
กิ้งมาเลย
นะครับหนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ใครอยาก ใครอยากได้หวยใครอยากได้หวยนะ
แม่ทำอร่อยมาก แม่ทำแกงขี้เหล็กอร่อยมาก จริงๆ แกงขี้เหล็กครับ
หนึ่ง สอง สามครับเอาเดี๋ยวเอาแมสออกดีกว่ามั้ง หนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งครับกัน โอเคครับ หนึ่งมองกล้องครับหนึ่งสองสามโอเคครับ โอเค
ครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
โอเคนะมาครับ
พระคุณเจ้ามีหลายรูปนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นภาษาบาลีเป็นต่อไปนะครับ
ตังปฏิ ตัง